สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการต่อบอร์ด Arduino วันนี้นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นบอร์ด Arduino ESP 826 นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น breadboard นะครับ อันที่ 3 นะครับก็จะเป็นโมดูลรับค่านะครับ ชิ้นที่ 4 นะครับก็จะเป็นจอ LED นะครับผม ชิ้นที่ 5 ก็เป็นตัวต้านทานนะครับ แล้วก็มีสวิตช์สายไฟแล้วก็สาย USB นะครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาสายของ SCL เสียบที่ breadboard นะครับ แล้วสายของ SDA นะครับ เสียบที่ breadboard เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เอาสายของ VCC มาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็เอาสาย GND นะครับ เสียบที่ขั้วลบนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเอาสายของ D2 มาเสียบที่ breadboard นะครับ สายของ 3V นะครับ มาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็จะเอาสายของกราวนะครับ แล้วก็ของ A0 นะครับ มาเสียบต่อ แล้วก็จะเอาสายไฟมาเสียบเพิ่มอีกสายครับ มาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ ต่อมานะครับ จะเอาสายของสายมาเสียบที่ เอา3 โวลต์มาเสียบที่ตรงที่ขั้วบวกนะครับ และก็สาย D1 นะครับ มาเสียบต่อ เราจะมาดูโค้ดต่อนะครับ include wire.h นะครับ แล้วก็ include library แล้วก็เราจะมาประกาศจาก I2C ครับ จากนั้นเราจะตั้งค่าตัวแปร int a เท่ากับ 0 a คือ analog นะครับ int s เท่ากับ 0 s คือ set status นะครับ ต่อมา void setup serial begin เท่ากับ 9,600 วัตต์ จากนั้นจะ setup หน้าจอเป็น begin display ก็ backlight แล้วก็เคลียร์นะครับ เริ่มจากเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ print num แสดงตัวที่ 10 บรรทัดที่ 0 ต่อมา พิมพ์ค่าของ s หรือค่าของ status ตัวที่ 0 บรรทัดที่ 0 นะครับ ซึ่งค่าของ s เท่ากับ s analog read a a คือค่า a 0มาจากโมดูล ให้เมื่อเราหมุนจะเก็บค่าไว้ที่ตัว s ครับ จากนั้นเมื่อเราเก็บค่าไว้ในตัว s แล้วจะมานำมาแสดงผลโค้ด num เท่ากับ s ครับ แล้วก็เราจะมี delay อยู่ที่ 30 วินะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการต่อสวิตช์กับ breadboard นะครับผม เมื่อเราต่อสวิตช์กับ breadboard เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำตัวต้านทานนะครับ ต่อเข้ากับสายกาวข้างหนึ่งแล้วก็ต่อกับบอร์ดข้างสวิตช์ข้างหนึ่งครับต่อไปก็จะเป็นการต่อสายD6จากบอร์ดนะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับผม อีกสายที่ต่อข้างสวิตช์นะครับ สายสีดำก็จะต่อเข้ากับ 3V3 ครับ สายกาวจากจอ LED นะครับผม ก็จะต่อเข้ากับสายกาวนะครับ ที่ต่อไว้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการต่อ VCC SDA SCL จากสายจากจอ LED ครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต่อสาย A0 ที่บอร์ดเข้ากับ VCC อีกสายนะครับก็จะเป็นสาย D2 นะครับ เข้ากับ SDA นะครับผม แล้วก็สาย D1 ก็จะต่อกับ SCL นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการต่อหลอด LED นะครับผม ผมก็จะเอาหลอด LED เสียบเข้ากับเบสบอร์ดครับ แล้วก็จะใช้ตัวต้านทานนะครับผม ต่อให้ตรงกับขาสั้นหลอด LED ครับ แล้วก็จะต่อสาย D3 จากบอร์ดให้ตรงกับขายาวหลอด LED ครับ จากการต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากดไฟหนึ่งครั้งไฟก็จะติด เมื่อเรากดไฟอีกหนึ่งครั้งไฟก็จะดับนะครับ
โค้ดที่2นะครับ เราจะเพิ่มตัวแปรบางส่วนนะครับ ก็คือ in L1 นะครับ จะเป็น LED ครับ ส่วน in B นะครับ คือ B button จะเป็น 16 นะครับ โค้ดที่จะเพิ่มมาคือ pin mode นะครับ pin mode L1 นะครับ จะเป็น output มีค่าการส่งออกครับ pin mode B นะครับ ก็คือการนำเข้าจะเป็น input นะครับ ใส่คำสั่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ if digital read นะครับ จะเป็น high เท่ากับอาจจะให้ if นะครับ เก็บค่าเป็น0ให้เปานะครับ เก็บค่าเป็น1 if ตัวต่อไปนะครับ ถ้าเปาเป็น1นะครับ ถ้าเปาเป็น1นะครับ LED จะเป็น on นะครับ ถ้าเปาเป็น0นะครับ ถ้าเปาเป็น1นะครับ LED จะเป็น on นะครับ ถ้าเปาเป็น0 LED จะเป็น off นะครับ
แบบฝึกหัดชุดที่ 3 นะครับ ก็จะเอาหลอด LED นะครับ ต่อลงเข้ากับเบสบอร์ดนะครับ โดยจะมีตัวต้านทานนะครับ เสียบไปด้วยครับ ให้ตรงกับขาสั้นครับ ต่อไปก็เป็นต่อบอร์ดที่ D6 นะครับ ต่อเข้ากับขายาวของหลอด LED ครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะครับผม
ข้อ 3 เราจะทำการเพิ่มตัวแปร 4 ตัวนะครับ ตัวแรก L2 เป็นก็จะให้ TPIO เป็น 12 นะครับ IS ก็คือ last state นะครับ ก็คือค่าสุดท้ายนะครับ จะเท่ากับ 0 Q นะครับ ค่าสถานะของหลอดไฟดวงที่ 1 เป็น low นะครับ เราจะเพิ่ม pin mode L2 เป็น output นะครับ ต่อมานะครับ digital read B คือ BS นะครับ คือเมื่อปุ่ม B มีการกดนะครับ ถ้า BS เท่ากับ 1 และ LS เท่ากับ 0 นะครับ บวก 1 ไปเรื่อยๆนะครับ จะใช้ switch case นี่ครับ switch case เพื่อค่าของเบาเพิ่มขึ้นนะครับ เคสที่1ครับ คือหลอดไฟตัวที่1ติด ตัวที่2ดับครับ เคสที่2นะครับ หลอดไฟตัวที่2ติดตัวที่1ดับครับ นี่ครับเคส2ตัวนี้ เคสที่3นะครับ คือหลอดไฟทั้ง2ตัวติดนะครับ เคสที่4นะครับ หลอดไฟทั้ง2ดับนะครับเปาเท่ากับ0นะครับ